ระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรง พื้นที่รับฝน สี่สิบห้า จังหวัด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลายพื้นที่มีฝนตกโปรยปลายลงมาอีกทั้งในบางพื้นที่มีฝนตกหนักรวมทั้งมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยแต่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว แต่ถึงกระนั้นในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่รวมถึงจะมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักในบางแห่ง ซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใด และเหตุที่เกิดขึ้นจะเนื่องด้วยปัจจัยอะไรไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนของภาคเหนือของประเทศไทยและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียประกอบกับในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีลมกระโชกแรงรวมถึงจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเอาไว้ในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น
โดยด้วย
สี่สิบห้า จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี ชัยนาท นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองมากที่สุด อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง รองลงมาอยู่ในบริเวณภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกันสำหรับคลื่นลมในช่วงนี้ทั้งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ซึ่งจากแนวโน้มสภาพอากาศดังกล่าว พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นได้ว่า มีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกระจายตัวปกคลุมอยู่ในทุกภาค จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์สภาพอากาศเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง และสิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้นั่นก็คือ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากในช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ